ใช่
วอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้างประเด็นปัญหาคือดิฉันไม่ว่าเลยเวลาที่ท่านจะป้องอะไรพวกเนี้ยถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะ คนแบบววชิระเมธีจะไปไหมท่านต้องยอมรับความจริงบ้างเถอะไม่ต้องไปสัมบัติสำนวนหรอกฉันก็สัมบัติสำนวนได้ไม่พอไม่แพ้กับท่านแหละไปโหนกระแสกับดิฉันก็ได้
โอ้โ
จริง
ดิฉันก็ไปเรียนเก้าเหมือนกันนะท่านก็ไปเรียนเก้าเออท่านเทศได้ดิฉันก็เทศได้เหมือนกันนั่นแหละดิฉันจะได้เทศโปรดพระบ้างว่ามองความจริงบ้างเถอะ
ห
มีบริษัทนั่นแล้วมันไม่โดนโกงเงินนั่นน่ะ ตกลงใครฉลาดระหว่างท่านที่ไปนั่งเทศอยู่บนนั้นกับคนที่เขาไม่ไปวงสัมมนา กับคนที่เขาชาวบ้านที่เขาทำมาหากินสุจริตแล้วเขาไม่ตกเป็นเหยื่อของดีไอคอนนั่นน่ะ ที่เขาไม่ต้องไปหมดเงินหมดทองไปตุนอาหารเสริมไปตุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นมาแล้วสุดท้ายก็แดกไม่ได้เงินก็ไม่ได้ ประเด็นปัญหาคือดิฉันไม่ว่าเลยเวลาที่ท่านจะป้องอะไรพวกเนี้ย
จริง
คำถามคือท่านท่านไปบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาพาท่านออกจากวัดอ่ะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่ดาราไม่มีเงินมีทองทุกคนสามารถไปดึงมือคนอย่างววชิระเมธีออกมาฉันข้าวที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวดิฉันจะให้อีคงอีคำที่มันอยู่แถววัดที่เชียงรายนั่นน่ะนิมนต์ท่านท่านจะไปไหมมีคิวให้ไหม
ไม่มา
ถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะ คนแบบววชิระเมธีจะไปไหมถ้าไปเออถ้าไปเดี๋ยวกูจะให้อีแก้วอีคำไปนิมนต์ ฉันข้าวแบบไม่ต้องใส่ซองอย่างเงี้ยให้กินข้าวเฉยๆแล้วมาเทศโปรดอย่างเงี้ยมาไหม ท่านต้องยอมรับความจริงบ้างเถอะไม่ต้องไปสัมบัติสำนวนหรอกฉันก็สัมบัติสำนวนได้ไม่พอไม่แพ้กับท่านแหละไปโหนกระแสกับดิฉันก็ได้
โอ้โห
แบบเออท่านเทศได้ดิฉันก็เทศได้เหมือนกันนั่นแหละดิฉันจะได้เทศโปรดพระบ้างว่ามองความจริงบ้างเถอะ
เออ
ก็แค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเรื่องนี้ท่านพูดผิดก็ท่านไปเชียร์คนอ่ะท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติเขามาอย่างดีอย่างนู้นอย่างนี้แล้วพอ <coughs> แล้วพอวันหนึ่งมันไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ ท่านรู้เท่าไม่ถึงการท่านก็ยอมรับไปเถอะ แล้วที่ท่านไปเชียร์บริษัทเขาบอกว่าเออถ้าอยากรวยก็ต้องดีไอคอนแล้วท่านเป็นปริญญาเก้าแต่ท่านไปพูดว่าเรื่องการพูดแซะพูดอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติเออถ้าท่านทำได้ดิฉันก็จะรู้ไว้ว่าแต่ก่อนที่ดิฉันเคยทำตอนเป็นพระดิฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ เพราะท่านก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติขนาดท่านเป็นพระมหาเถระแล้วนะถ้าพูดถึงเรื่องพรรษาท่านยังทำได้ดิฉันก็ทำได้เหมือนกันได้อย่างนั้นน่ะ คำพูดที่พูดออกมามันก็กระทบกระทั่งหลายคำแล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงก็ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆเลยไม่ว่าไม่พอใจไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์หรอกถ้าจะพูดฉันสิทธิ์แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นสิทธิ์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจเพจอาจารย์วอก็คนตามหกล้านกว่านี่เอามาให้คนหกล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันสิทธิ์ ก็ก็ตอบกลับเขาเหมือนกันนั่นแหละก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะ
อื
ก็พูดมาแล้วอร่อยจนลืมกลับวัดก็พูดมาแล้วแล้วก็ยังซ้ำมาพูดอีกว่าล่าสุดก็ยังมาพูดอีกว่าถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องดีไอคอนแล้วแหละ
ม โอ้ใช่
ท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูดนั่นน่ะควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง ไม่ต้องมาพูดสมบัติสำนวนหรอกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบกัลยาณมิตรเลย
ป๊าด
แล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับ บ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง ไม่ต้องมาพูดสมบัติสำนวนหรอกอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบกัลยาณมิตรเลย
ป๊าด
แล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาดิฉันก็พูดไปแล้วดิฉันไม่อยากจะพูดฉันก็อุตส่าห์ปกป้องท่านดิฉันก็บอกว่าการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำและมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
จริง
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ท่านก็ไม่ได้ฉลาดทุกเรื่อง ท่านก็ไม่ได้ต่างจากพี่หนุ่มหรอกท่านวอท่านไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องท่านไม่เป็นพระถือถือบาตรออกไปขอข้าวคนอื่นกินมาพูดเรื่องธุรกิจมีความรู้เรื่องธุรกิจเหรอ
ใช่
หรือว่าลึกๆท่านเคยทำธุรกิจหรือเปล่านี่คือการตั้งคำถามนะคะไม่ใช่ยืนยันข้อเท็จจริง
เนี่ย
ท่านไม่ใช่ท่านเป็นพระท่านไม่เคยทำธุรกิจท่านจะไปสู่รู้รู้ดีเรื่องธุรกิจได้ยังไง สอนเป็นเรื่องเป็นเรื่องแหมไปบอกไปว่าคนอ๋อเวลาโง่เวลาจนมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่จะจนแต่เวลาจะขยัน
ขอพระอาจารย์พูดบ้างนะหนุ่มอ่ะพระอาจารย์เขาจะขอแถลงนะ My God คันไฟเวอร์แป๊บหนึ่งทุกคนใจเย็น แป๊บหนึ่งนะ ตั้งแต่เกิดกรณี The Icon นะคะ พระอาจารย์ก็เป็นฝ่ายเงียบมาโดยตลอดโดยมีความเชื่อมั่นว่าความบริสุทธิ์ใจความจริงจะปกป้องตัวเองนะคะจะปกป้องตัวมันเองนี่เพราะหนึ่งทางบริษัทไอคอนได้แถลงการขออภัยต่อพระอาจารย์แล้วว่าพระอาจารย์ไม่มีส่วนใดๆในบริษัททั้งสิ้น สามารถเอ่อทั้งสิ้นสาธารณชนอะไรนะ ไม่มีส่วนใดๆในบริษัททั้งสิ้นสาธารณชนอ่านแล้วก็เข้าใจไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่จะต้องมานั่งตีความกันอีกอือฮึ สองพระอาจารย์ขอแถลงขออภัยที่ก่อให้เกิดความเข้าใจไปเอ่อเข้าใจผิดไปแล้วซึ่งย้ำซึ่งย้ำ ซึ่งยังย้ำอีกว่าที่พูดในวันนั้นเป็นการพูดเชิงเชิงกระแทกแดกดันหรือแซะอ้าว ทำไมพระพูดส่อเสียดนะคะ เรื่องนี้อาร์ตี้ต้องขยี้ค่ะทำไมเพราะเออทำไมอันนี้หรือว่าพระอาจจะแบบว่า พระท่านอาจจะพูดเล่นใช่ไหมทำไมพระพระถึงพูดกระแทกแดกดันหรือแซะอะคะ คนใน The Icon ว่า ให้รู้จักอดทนให้ได้ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น แต่ถ้าไม่ยอมอดทนก็พูดแค่ว่าลูกเอ๋ยถ้างั้นก็ The Icon แล้วอ่าเป็นการยกตัวอย่างขึ้นส่วนที่เหลือก็เป็นการพูดกระเซ้าเย้าหยอกทั้งนั้นอารมณ์ก็ขำๆฮาๆพูดจบแล้วก็ให้ศีลให้พรก็มีแค่นั้น ในส่วนที่ให้เก็บเงินเก็บทองก็เป็น case study ที่ยกมาเรื่องจริงที่ยกมาจากเรื่องจริงมีสิทธิ์มาขอยืมเงินซึ่งเป็นเวลายุคโควิดตอนนั้นพระอาจารย์ยังไม่รู้จัก The Icon ที่พูดว่าก็แค่โฆษณาให้นะอืม ก็เป็นการพูดเชิงกระเซ้าเย้าหยอกให้คนฟังนับพันนับพันเขาเข้าใจทั้งนั้นไม่ได้ทำไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่ทีมเสียหน่อยมันง่ายๆแค่นี้หนุ่มดูคลิปแล้วทำไมยังไม่เข้าใจ มันเข้าใจยากตรงไหนใจคอจะเอาพระเข้าคุกให้ได้ว่างั้นเถอะ ส่วนที่สอนให้รู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักทำมาหากิน ก็พูดตามหลักคำสั่งสอนของพระไตรปิฎก อ่าไอ้นะทิศกัน พระธรรมประโยชน์ เพียงแต่นำมาเล่าให้มันร่วมสมัยเท่านั้นอืมแผ่วๆมากค่ะ ไม่ได้ตั้งตา ไปทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ The Icon พูดยาวหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีเนื้อหาไม่ได้มีแค่ตัดมาสร้างความเข้าใจผิดเท่านั้นและถ้าถือว่าพูดอย่างนั้นพระอาจารย์หลอกโยมควรพูดใหม่ว่าพระอาจารย์ ก็อยู่ในวัดดีๆนี่แหละ วันดีคืนดีพวกพี่แซมก็ยกกันไปนิมนต์พระอาจารย์มาเทศพูดกันแฟร์ๆไม่ใช่พระหลอกโยมแต่เป็นโยม แต่โยมไปหลอกพระออกมาจากวัดนี่แหละเป็นเหยื่อของ The Icon พูดชัดๆก็ต้องพูดอย่างนี้เอาแล้วนะคะแหมพอ The Icon เอ่อ พอ The Icon แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปก็ เอ่อ เป็นอย่างนี้ไปเลยเพราะว่า The Icon ตอนนี้โดนจับแล้วไงใช่ไหมก็พระอาจารย์ก็เป็นเหยื่อของ The Icon โดยตรงค่ะเนาะพี่อาร์ตี้ได้ออกทีวีหลายช่องแล้วคะจริงเหรอเธอช่องไหนบ้างคะ พี่อาร์ตี้ดังแล้วเหรอเธอ My God ทำไงดีวะเธอฉันต้องมีผู้จัดการส่วนตัวไหมอะต้องไปดีดีปาร์ตี้ป่ะในส่วนการทำบุญที่บริษัท The Icon ก็ไม่ได้นิมนต์พระอาจารย์แค่รูปเดียวค่ะเขานิมนต์เป็นร้อยรูปต่อปีตั้งแต่สมเด็จพระราชาคณะลงมา จนถึงพระเกจิต่างจังหวัด ใช่เจาะจงพระอาจารย์รูปเดียวเสียเมื่อไหร่บางคนเอาไปพูดยังกับท่านวอรูปเดียวที่ไม่ได้รับนิมนต์เอาก็รูปมันคำพูดเป็นอย่างนั้นนะคะไปดูรูปในเพจ The Icon ว่ามีพระกี่รูปเขาไม่ได้ลบทิ้งหลักฐานยังครบอยู่ จะได้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาเคารพความจริงตามที่มันเป็นจริง ห้า ตาลปัตรที่พระอาจารย์ใช้พระทุกรูปเคยไปเทศก็ใช้ก็ใช้ให้พรเหมือนกันหมดดูรูปประกอบและ The Icon ไม่เคยทำถวายพระอาจารย์แต่เป็นของที่มีอยู่แล้วในห้องประชุมของบริษัทพระรูปไหนมาก็ใช้ตาลปัตรของบริษัทอันนั้น อันนี้เป็นเรื่องทั่วไปบริษัทต่างๆที่เขาทำบุญเขาก็ทำตาลปัตรในนามบริษัทของตัวเองกันทั้งนั้นธนาคารทุกแห่งก็ทำแต่นี่หนุ่มปล่อยให้แขกพูดชี้นำว่าเราทำเพื่อพระอาจารย์คนเดียวประมาณว่าเพราะเป็นพรีเซนเตอร์ไง แล้วที่หลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อ หลวงพ่อลงกฎท่านถือแป๊บหนึ่งนะอ่านไม่เข้าใจอ่ะที่หลวงพ่ออลงเหรอ หลวงพ่อลงกฎ ท่าน ถืออยู่ในมือ อะไรวะ ตาลปัตรตาลปัตรเหรอถืออยู่ในมือท่านต้องเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยไหม บริษัท The Icon เคยถวายทุนการศึกษาให้มูลนิธิ ไร่เชิงตะวัน ในวันแห่งการให้ประจำปีจริงหนึ่งล้านบาทและถวายเสร็จแล้วก็แจกกันวันนั้นเลยมีคนเป็นพยานหลายพันคนไม่มีคำว่า เข้าพกเข้าห่อพระอาจารย์แม้แต่บาทเดียวหนุ่มอยากตรวจสอบให้ทำได้ทันทีไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ และในวันเดียวกันนั้น คุณบ๊วยเดี๋ยวก่อนนะ แล้วไงต่อแป๊บหนึ่งนะเธอ โอเคพระอาจารย์ก็ชี้แจงอะค่ะว่าไม่ใช่ต่างๆอะเนาะแป๊บหนึ่งนะอืม เอ่อบวยอะไรเชษฐวุฒิก็ถวายทุนด้วยหกแสนบาทมูลนิธิกตัญญูก็ไปร่วมถวายบุญแจกถุงยังชีพทุกปีปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาทอู้หลูด ถ้าทุกคนไปทำบุญ คือไปติดสินบนพระต่อไปทุกวัดก็ไม่ต้องรับเงินทำบุญ จากบริษัทใดๆอีกแล้วรัฐบาลก็ควรเลิกถวาย นินิตยภัต นิ นินิตยภัตเพราะทั้งประเทศไทยไปเลยเพราะทั้งประเทศไปเลยเธอฉันอ่านงงไหม <laughs> หนุ่มข้อหกข้อเจ็ดมันเลยการวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วนะมันคือการใส่ร้ายป้ายสีกันชัดๆก่อนจะสัมภาษณ์หนุ่มควรจะทำการบ้านให้มากกว่านี้นะแบบนี้พระอาจารย์เสียหายมาก ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่เขารักความเป็นธรรมเขาดูแล้วเขาก็ทนไม่ได้หรอก ที่หนุ่ม เอ่อเอียงกระเทเร่ไปขนาดนี้โอ้ my god หนุ่มก็เคยบวชกับพระอาจารย์นะสิบกว่าปีที่แล้วเป็นอย่างไรทุกวันนี้พระอาจารย์ก็ยังเป็นอย่างนั้นมีชีวิตอยู่ในที่แจ้งท่ามกลางสาธารณชนตลอดไม่ใช่เพิ่งมาโผล่เป็นคนดังอือหือปีสองปีเมื่อไหร่พระอาจารย์ทำงานหนักขนาดไหนหนุ่มก็น่าจะรู้ดีนี่ปล่อยให้คนมาใส่ร้ายป้ายสีพระอาจารย์กลางรายการโดยไม่ยอมแสดงความข้อเท็จจริงเอาเสียเลยถ้าหนุ่มรักลูกรักเมีย ก็ให้รู้ไว้ว่าศิษย์พระอาจารย์เขาก็ รักพระอาจารย์เหมือนกันเขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน อืม หลังๆหนุ่มใกล้จะทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะโหดเหี้ยมขาดความเห็นอกเห็นใจแขกและคนที่เอ่อเขาตกเป็นข่าวหนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรฆ่าต่อเนื่องไปแล้ว อืมพี่อาร์ตี้ว่าท่านวอพูดเกินไปนิดหนึ่งนะเพราะว่า เออเหมือนเหมือนมันจะจี้ใจดำท่านวอไงเข้าใจไหม เรื่องอวยดิไอคอนกับ รับเงินกับตาลปัตรเนี่ยอีกอย่างพระอาจารย์ที่วัดที่เอ่อพระอาจารย์มีวัดที่พระอาจารย์สร้างอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วสองวัดสร้างมาแล้วเกือบสิบปีและพรรษานี้พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ช่วงนี้มาประชุมเชิงวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมอ่าให้พี่อาร์ตี้ก็ไม่รู้ว่าท่านมีวัดที่ญี่ปุ่นไงก็ใช้ตรงนี้เป็นการบอกว่าทุกคนเอาว่ามีวัดนะ เอาเรื่องน้ำท่วมแม่สายมานำเสนอที่มหาวิทยาลัยโยโกฮาม่ากับกองงานในพระองค์สมเด็จพระ หลักฐานอยู่ในเพจพระอาจารย์ไม่ได้หนีมาแช่ออนเซ็นแต่อย่างใดอือฮึ นี่ข้อมูลพื้นๆแบบนี้หนุ่มก็ไม่รู้แล้วที่เหลือหนุ่มจะพลานอีกขนาดไหนหนุ่มไม่ได้แสดงเอ่อหนุ่มไม่ได้สว่างไสวในทุกเรื่องนะอย่าคิดว่าตัวเองเสียงดังแล้วจะสัมภาษณ์เล่นงานใครก็ได้โดยไม่แสวงข้อเท็จจริงแล้วปล่อยให้คนบริสุทธิ์ถูกใส่ร้ายกลางรายการอย่างนี้หลายต่อหลายคนแล้วจริงเหรอขออภัยหนุ่มด้วยที่พูดยาวแต่เป็นการคุยกับฉันครูกับศิษย์ก็แล้วกันหวังว่าหนุ่มคงไม่โกรธพระอาจารย์นะวรเมธีพระพี่เลี้ยงตอนหนุ่มบวชที่เชียงรายสิบเจ็ดตุลาสองห้า หกเจ็ด โอเคค่ะก็ อืมถ้าใช่ก็เดือดมากเพจจริงของอีชอยโพสต์โอเค นี่อือฮึนะคะพระอาจารย์ก็ แถลงการเรียบร้อยแล้วนะคะเอ่อคุณผู้ชมคิดว่าไงคะ ก็คือเป็นการกระเซ้าเย้าแหย่หลอกนะคะแล้วก็จริงๆอยากให้เอาคลิปจริงๆอยากให้เอาคลิปแบบว่าเต็มๆมาดูเนอะจะได้แบบว่ารู้ว่า เป็นยังไงไงเราก็ไม่รู้ว่าคลิปเต็มเป็นยังไงแต่ว่าการพูดอย่างเงี้ยใช่ไหมเธอ ก็คือเป็นการพระอาจารย์ต้องไม่คือเราฟังอ่ะพี่ที่เป็นประชาชนตาดำๆเราฟังเราก็มองว่า หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเธอไหมเธอเข้าใจไหมเธอไหมเธอไปฟังที่พระอาจารย์พูดใช่ไหมหนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะหนูคือพระอาจารย์ก็ชี้แนะนะว่าอย่าไปเป็นลูกจ้างเลยให้ไปเรียนเข้าคอร์สพระอาจารย์ต้องขยี้ตรงนี้ด้วยค่ะให้เอาให้ครบให้ครอบคลุมถูกปะ ใช่ไหม ตอนที่พระอาจารย์พูดว่าหนูเป็นลูกจ้างเขาว่าหนูได้แค่ไหนแค่นั้นนะเขาให้แต่ความสามารถของหนูมีมากกว่านั้นเข้าใจไหม อันนี้มันก็เป็นการชี้แนะนะว่าให้ไปเรียนคอร์สตรงนี้มันใช่นะแต่พระอาจารย์ไม่ขยี้ไงเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันคือความจริงค่ะ เอ่อพูดกันแน่กันแหน่พูดแซบพี่ที่ว่าเอ่อขอขอพระพระพระอาจารย์ท่านวอท่านแซบอยู่นะคะเอาฟังใหม่นะคะเนี่ยฟังนะ
ก็ไม่เป็นช่วงโควิดบริษัทปิดกิจการสุดท้ายไม่รู้จะยังไงหักดิบไปหาพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูขอยืมเงินพระอาจารย์ เอางี้พระอาจารย์จะแนะนำลูกลูกจงไปฝึกตัวเองถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งอย่า
มันก็เข้าข่ายอะนะเพราะว่าอยู่กำลังพูดถึงเรื่องเอ่อของ The Icon ให้ไปเข้าคอร์สค่ะ
ให้รอไม่ได้ต้อง เอาตัวให้รอดไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว
มันก็เป็นการชี้ปะเธอเห็นไหมเพราะว่าความจนมันรอเราไม่ได้ให้เราไปหาคอร์สเรียนปังๆกันเนาะใช่ไหมทุกคนฟังเราคิดว่าไงนะขออ่านคอมเมนต์ก่อนค่ะอีกคลิปแรงกว่าถ้าคนหลงเชื่อพระก็อ่าถูกต้องใช่ไหม พี่อาร์ตี้ก็มองว่าอันเนี้ยมันก็ถ้าเกิดว่าท่านพระอาจารย์คิดว่าเออถ้าท่านพระอาจารย์ถูกสั่งให้พูดหรือว่ามีการบรีฟให้พูดแบบเนี้ยก็บอกประชาชนตรงๆก็ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่เราไม่ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่าเป็นพระก็ต้องรับกิจนิมนต์ใช่ไหมเขาเอ่อเราไปประชุมไปเทศเงี้ย เอ่อ เอ่อฆราวาสให้ให้โยมให้บีฟพูดอะไรเงี้ยก็ต้องพูดใช่ไหมเพราะต้องรับปัจจัยอะเนาะอันนี้ก็ไม่ว่าหรอกเพราะว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการเชิญชวนหรือว่ามีการเข้าคอร์สอะไรต่างๆอะใช่ไหมมันก็หรือว่ามีการบอกว่าความความจนรอไม่ได้เพราะว่าอยู่กำลังพูดอยู่ในที่ไอคอนถูกป่ะใช่ไหมเขาไม่ได้บอกว่าคอร์สอะไรอ่ะแล้วพูดทำไมเธอแล้วคือแล้วแล้วคือการกลายเป็นลูกจ้างนี่มันไม่ดียังไงลองบอกสิให้หนูไปหาเรียนคอร์สมาขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ไหมเธอมันก็แปลกๆอยู่เนาะหรือว่าพี่อาร์ตี้จะมองว่าผิดคะ ก็เหน็บแรงแซบอยู่อืมเนี่ยตอนนี้เออฉันอ่านจดหมายพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกไงพระอาจารย์แค่บอกว่าเอ่อพูดกระเซ้าเย้าแหย่เหน็บแนม อือหือ ถ้าเอาไม่ลงก็ผลประโยชน์ล้วนๆถ้าพระอาจารย์ติดว่าตัวเองถูกจริงติดต่อออกโหนกระแสได้จริงๆครับพูดมาเลยเพราะว่าไม่คือตอนนี้พระอาจารย์อยู่ที่ เอ่ออยู่ที่เจแปนค่ะท่านไป ท่านไปอยู่ที่เจแปนมีวัดใช่ไหม ก็ อย่างที่บอกเนาะแต่ก็ในในในส่วนนี้ฉันก็รอดูไปก่อนเพราะเดี๋ยวรอรอทนายเดชามา พูดต่อดีกว่านะฮะ พาพูดแบบนี้บอกหวยตรงๆดีกว่าอันนี้ช่วยมนุษย์ให้พ้นทุกข์ อืม แป๊บหนึ่งนะ
สุดท้ายไม่รู้จะยังไงหักดิบไปหาพระอาจารย์เลยพระอาจารย์อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยหนูขอยืมเงินพระอาจารย์ เอางี้พระอาจารย์จะแนะนำลูกลูกจงไปฝึกตัวเองถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย สถานการณ์มันบีบให้รอไม่ได้ต้อง เอาตัวให้รอดไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียวสิบชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็ดีไอคอนแล้ว
อืม เมื่อกี้คุณทีบอกว่าอะไรนะคุณทีบอกว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าคอร์สไหนใช่ไหม แล้วนี่มันคือการประชุมอะไรอ่ะแล้วคนที่ฟังคนที่มันคนที่ตัดคลิปออกไปอ่ะมันจะตีเป็นอย่างอื่นไหมล่ะฉันถามหน่อยใช่ไหม คุณทีบอกว่าอะไรนะเขาไม่ได้บอกว่าคลาสอะไรอ่ะแม่แล้วเธอฟังเนี่ยแล้วคนที่แบบว่าคนที่กินข้าวแล้วเขาฟังอ่ะเขาคิดว่าคลาสอะไรล่ะฉันถามหน่อยฉันถามแค่เนี้ย คอร์สคอร์สแอมเวย์เหรอ คอร์สอ่า ยูสตาร์พี่เบิร์ดเหรอคอร์สมิสทีนเหรอฉันถามหน่อยเนี่ยใช่ไหม คนที่แบบว่าบางทีคนเราบางคนที่ที่แบบว่าวันหนึ่งฉัน down ขึ้นมาฉันอยากจะเปลี่ยนทิศทางเงี้ยพอฉันฟังพระอาจารย์ท่านวอพูดเงี้ยฉันศรัทธาในผ้าเหลืองแล้วก็ความเป็นท่านวอเงี้ยพอฉันฟังปุ๊บเนี้ย อะไรวะอ๋อโอเคเดี๋ยวเราไปหาคลาสเรียนดีกว่าแล้วก็เราก็ฝึกตัวเองเนาะอาร์ตี้ก็เป็นลูกจ้างร้านจ่อยมาห้าปีแล้วอะ ยังไม่เห็นเงินล้านเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันไปขายของดีกว่า ใช่ไหมฉันก็เลยจุดประกายขึ้นมาเนี่ยเข้าใจไหมเธอ เนี่ยมัดตัวเต็มๆแล้วทำไมท่านไม่ขยี้เวลาท่านแถลงการมาท่านต้องขยี้อย่างนี้ด้วยค่ะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรเข้าใจไหมคะ สำหรับในมุมมองของฉันนะ ไปเรียนคลาสอะไรคะเนี่ยถามหน่อยคลาสอะไรแอมเวย์ปะก็ไม่ใช่ เนี่ยแล้วก็พูดบอกว่าโอ้โหถ้ารวยอย่างนี้ก็ต้องดีไอคอนแล้วล่ะหนู มันก็ ถ้าจะเป็นกลางจริงๆหรือว่าจะพูดแบบว่า แนวอื่นมันก็ต้องเป็นอย่างอื่นป่ะแต่ว่าดูๆแล้วก็ เดี๋ยวรอรอไปเรื่อยๆดีกว่ารอไปเรื่อยๆดีกว่านะคะอือฮึ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเพชรที่จะมาเมาส์จักร